ยังไม่ได้นอน <laughs> MNK Squad ตลาดเช้าครับผม ตื่นนะ
ตื่นแล้ว
วันนี้ให้เจนนี่อยู่ตรงกลางเลยครับ เพราะว่าใครๆก็อยากดูของสวยๆงามๆวันนี้เราอยู่ไหนกัน
เพราะว่า วันนี้เราอยู่สีลม
ทำไมเขาถึงเรียกสีลมว่าสีลมรู้ป่ะ
นี่ เพราะว่า ทำไมเรียกสีลม
เพราะว่าท้องฟ้าเยอะก็เลย
สมัยก่อนน่ะถนนเส้นเนี้ยมันมีโรงสีเยอะ
ไหน อ๋อ
แล้วเป็นโรงทุกโรงสีอ่ะสมัยก่อนพลังงานที่โรงสีใช้อ่ะคือกังหัน
อืมอ๋อ
ก็คือเป็นโรงสีที่ใช้ลมนี่เห็นไหมเห็นรูปกังหันไหม
อ๋อ โอเค นี่
เขาก็เลยเรียกกันมาว่าถนนสีลมพอมันตัดเป็นถนนนะมันก็กลายเป็นสีลม
ทำไมเขาต้องใช้การหันน่ะ
สีอะไร ก็ให้มันเป็นหมุนไงเพราะว่ามัน
พลังธรรมชาติเหรอ
อ๋อ
จะเป็นสายพานโรงสีข้าวอ่ะ
ไอที่มันเป็นอันนี้เหรอ
ไม่มันจะเอามาหมุนไอ้สายพาน
อ๋อ
เอาเป็นว่าพี่ฉลาดปะ
ฉลาด
ฉลาด
เพราะพี่ดู ฟันโรสมาพี่ดูฟันโรสมา
อ๋อโอเค
ไปดูฟาราทอล์กมาเขาพูดเรื่องนี้ไป
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากเลย
เรามาสีลมทำไม
เพราะว่าเรา มาตลาดวัดแขก
ตลาดเช้าวัดแขกเพราะว่าคนดูคอมเมนต์มาเยอะมากว่าจากรอบที่แล้วเราไป
เพชรบุรีไปพัดพง
พัดพงแล้วคนก็เมนว่าตลาดเช้าวัดแขกสิคะตลาดเช้าวัดแขก
ใช่เราก็แบบ
เราก็เลยมาตามคอมเมนต์
ต้องมา
ใช่
ไปได้เวลาลุยเห็นคนคึกคักอยู่นะ สวัสดีครับ
ข้าวเหนียวปิ้ง
ขนมปังปิ้งขายไงครับ
คู่ละยี่ครับ
เอาคู่หนึ่งไหม
เอาคู่หนึ่งค่ะ
เอาคู่หนึ่งจ้า
เนยน้ำตาลคนอื่นอยากกินอะไรไม่แผ่น
คู่เดียวนี้แหละเดี๋ยวไปตายข้างในเดี๋ยวไปตายข้างใน
ไม่เพราะว่าข้างในมีของที่อยากกินเยอะมาก
อ้าวเมื่อกี้แม่ย่างขนมปังเปล่าอยู่เหรอมันหอมมากเลยนะมันหอมไม่ไกลมาก
ข้าวเหนียว ใช่
ไม่มันหอมเตามาก
อ๋อแสดงว่าเป็นสูตรลับนะเพราะว่าผมเดินมาพอถึงป้ายรถเมล์ปุ๊บผมได้กินเลยข้าวเหนียวนี้ขายไงจ๊ะ
ได้กลิ่นมาเลยอ่ะ
10 บาทลูก
10 บาท
อ๋ออันละ10 บาทเดี๋ยวซื้ออัน
แม่ขายมานานยังเนี่ยแถวเนี้ย
20 ปี
อ๋อ
สมัย20 ปีที่แล้วแผ่นคู่เท่าไหร่จ๊ะ5 บาท
5 บาท หุ้ยทันนั้นเนี่ย
เนาะตอนเราเด็กๆไปโรงเรียนคู่ละ 5 บาทเนาะ
5 บาท
แม่บอกว่าอันละ3 บาท
อันละ 3 บาท
แล้วทุกวันนี้นักเรียนยังกินอยู่ไหมจ๊ะ
ทัน
เรียนไม่ค่อยมี
ส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นนี้ใช่ไหมคนรุ่นนี้ใช่ไหม
แม่ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่6 โมง
6 โมงเดี๋ยว7 โมงกว่าๆก็หมดแล้วใช่ไหม คนสวยจ่ายเงินค่ะ
ค่ะ
สวยไหมแม่คนนี้สวยไหม <laughs> เมา
เหมา <laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้ขนมปังปิ้งเวลาไปกิน
หอมมาก
ร้านแบบร้านขนมอะแบบตามสมมติบรรทัดทองอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้กินปังกะโหลกแบบเนี้ย
ไม่ได้ feel ไม่ได้ feel เด้อ
แล้วดูเนยฉ่ำๆเลยค่ะคุณน้าก็ฉ่ำเลยค่ะก็ฉ่ำเลยค่ะ
ชอบมากเลย โอ้โห โอ้โห
โอ้ยเริ่มต้นได้ดีวันนี้
หอมมาก
นี่นะ แล้ว โอวัลตินนะ
ใช่
น้ำเต้าหู้ข้างในน่ากินมาก
มื้อเช้า
อ่ะ
จ้ะ
คิวหิวไหม
อุ้ยมีคนเป็นห่วงตากล้องเยอะในเมนต์ถามว่า
แหม
ได้กินหรือเปล่า
น้องคิวได้กินไหมตากล้องได้กินไหม
งงมาก ไปถ่ายร้านพี่ร้านผมมั้งเลือกร้านน้องคิวเลือกร้านน้องคิว
อันนี้งงมาก
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
น้ำเต้าหู้5 บาทนี่
เอากี่ถุงคะ
มัน5 บาทจริงๆ
5 บาท
ถูกมาก5 บาทคือถูกเป็นถุงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อันหนึ่ง
เอา5 บาทถุง
5 บาทหนึ่งถุงเอามาใส่
หนึ่ง นี่ไปพูดให้ใครฟังเขาก็ไม่เชื่อนะเนี่ยว่าน้ำเต้าหู้5 บาท
ทำไมยังขาย 5 บาทอยู่เหรอคะ
ก็มันก็ เขาเรียกว่าไงไม่ค่อยมีคนกินอ่ะมีแต่คนอายุเยอะเขากินมีแต่คนอายุเยอะเขากิน
อ๋อ
เดียวเขากินนิดเดียวค่ะ
อ๋อ
บางคนเขากินทีเดียวแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าไม่เก็บแล้วไง
อ่าอืมคือถ้าเยอะ
อ๋อครับอ๋อแล้วก็เลยขายเล็ก
ถ้าเยอะก็คือของกินไม่หมด
แต่แค่10 บาทเนี่ยดูดิเยอะมากเลย
อ๋อ
ๆอ๋อครับอุ๊ยมีงาดำด้วย เราเลือกกินของสองร้านโดนทักว่ามีแต่คนอายุเยอะกินสองร้าน
แต่เรากินตั้งแต่เด็กเนาะอันนี้
โทษครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้พี่ปิ๊น
เลิศกระชอน
มึงบีบมันตึงๆงี้
ไม่ได้เห็นไหมล่ะ
ลงแล้วนี่ไง
อ้าวนี่ค่ะน่ากินไปหมดเลย เป็นไงร้อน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 
ร้อนนะดิร้อนนะดิอย่าพี่อะไร รีวิวไม่ได้
หนูก็ไม่คิดว่าพี่อ่ะจะ
ร้อน
จูดเข้าไปเลยอ่ะ
ร้อนแล้วเอาหลอดดูดโอ้เมื่อกี้ถ้ากลืนผิดท่า
รสชาติผู้ใหญ่
ใช่ผู้ใหญ่
นิดเดียวเพดานลอกเลย
ไม่หวาน
แต่หอมหอมก็หอมแหละน้ำเต้าหู้อะ ไม่ให้กิน
โอ้ย
เอาละนะ
ขึ้น
โอ้ย
อุ้ยอันนั้นน่า
ชิ้นละ 12
มัน
กิน
บาท
หลากหลายมาก
น่ะ
เหรอครับมันเป็นไส้เหรอครับพี่ อ๋อนี่ไงเขามี list ไส้อยู่
จริง หนูอยากกินอันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ธัญพืชป่ะ
อะไรอย่างพืชหนึ่งกับนมชอบกินอันนู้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 น
แล้วนมฮอกไกโดคืออันไหนเหรอครับ แล้วก็เอานมฮอกไกโดให้น้องให้เด็กเล็กหนึ่งครับ
<laughs>
<laughs> พี่ขึ้นราคาเป็น12 บาทแล้วก่อนหน้านี้พี่ขายกี่บาท
อ๋อ
อ๋อคือ กี่ปีครับพี่
5-6 ปี
5-6 ปีก็คือ10 บาทตั้งแต่แรกอ้าวเพิ่งขึ้น
วันนี้วันแรกนะครับ
วันนี้วันแรกด้วย
โอ้โห
โอเคแต่ผมเข้าใจพี่ถ้าพี่ขายมาตั้ง10
โอเค
บาทมาตั้งนานแล้ว
เข้าใจครับ
มันตึงสุดๆ
อืม
นักเรียนกินเหรอครับหรือว่าออฟคน
โตก็มีพี่แล้วก็
อ่า
ก็กินครับ37 บาทพี่
อ๋อได้13 บาทอ๋อ
โอเค
โอเค
พ่อค้ายังต้องบวกเลยเพราะว่าปกติ10 บาท10 บาท10 บาทเนาะ
แต่เขาน่ากินนะดูเขาแบบสดใหม่มาก
แล้วนี่พี่ทำเองหมดเลยเหรอพี่ พี่ตื่นมาทำกี่โมง
มีคนทำที่บ้าน
<laughs> อ๋อ
อ๋อ คนละแผนกคนละแผนก
ก็คือเป็นโรงงานนะจริงๆแล้วพี่เขาก็เป็นมหาเศรษฐี
น่ากินมาก
ครับขายดีครับพี่
อันกล่องเท่าไหร่คะ
กล่องเท่าไหร่จ๊ะ
กล่องละ30
อันนี้เป็นขนมครกเปล่า
เป็นนมครกเปล่าหน้ากะทิไม่เอาถุงค่ะ
ไปจัดการมากิ๊ก เยี่ยมยังไม่ได้ชิมเลยครับไม่ได้
ใช่
กะเพราแบบ โดดมาก ใช่ไหมคิวกะเพราแบบนี้มันคือ สายเรา ขาดแค่ผัก
ครับ
มันต้อง
กล่อง 25
25
กล่องละ 25
เอง ให้เยอะมาก
ถูกมาก
25หมดเลยเหรอครับมีไข่ดาวก็25เหรอครับ
มีไข่ด้วยอ่ะ
โอ้มาขายถูกจังอะพี่ วันหนึ่งกี่ร้อยกล่องครับเนี่ย
อืม
7:30 นี้หมดยัง
ครึ่งวัน
โอเค
ยัง
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวมานะจ๊ะ
โอเคเรากลับมาครับ
โอเคจ้า มีกะทิอันนี้มันของจังหวัดไหนอะจ๊ะมีแบบ
อยุธยา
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 มึงคนอยุธยาไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย
บ้านนี่ บ้านนี่
และหนูที่กำลังจะอ้าปากถามว่าคืออะไรอ่ะ
<laughs> ช่วยด้วยถนนนี้ยาวไหม
เราได้อาวุธแล้ว
ยาวอยู่พี่เจนนี่นู่นสุดนู่นเลยจ้ะ
โอ้ตายแล้วแวะทุกร้านเลยอ่ะ
อร่อยมาก
นิดนึง
ว่าอร่อยมากคนอยุธยาครับเปิดวาร์ปมาเลยร้านหมี่กะทิร้านไหนเด็ดเพราะว่ามีโอกาสไปกันบ่อยมันใกล้ตลาดเช้าอยุธยาเลยดีกว่า
มีกะทิ
เออ
แล้วหนูที่คนอยุธยายืนอยู่เนี่ยไม่รู้อ่ะ
โหนี่ยาวมาก
โอ้นี่คุณพี่คนนี้
เอาคุณพี่สวัสดีครับ เนี่ยครับกำลังเหมือนเดิมเลยพี่แต่ว่าแล้วพี่อยู่สองตลาดได้ไงเนี่ยพี่มีแฝดหรือเปล่าพี่มีแฝดหรือเปล่า มีคนดูรายการแล้วมาซื้อพี่บ้างไหม จริงปะ
เห็นไหม
ผมตื่นเต้นนะเนี่ยผมคิดว่ารายการผมไม่มีคนดู
อ้าวแล้ววันนี้ไม่ขายที่โน่นนะคะสลับยังไง
พรุ่งนี้ครับ
อ๋อ
จะประจำที่นู่นวันจันทร์อังคารพฤหัส
เป็นคิว
อ่าสลับกัน
แต่ลูกค้าก็ผมว่าต้องมีคนที่เขาแบบซื้อของพี่2 วันติดแบบเพราะว่าจะกินของพี่บ้างแหละ
ตาม
อร่อยมากร้านนี้
ใช่ใช่
จริงอร่อยจริงนะคะ
เดี๋ยวขากลับเจอกันพี่ผมติดใจข้าวมันไก่25 บาทร้านนี้ใครเคยเจอที่ตลาดพันธงแล้ว
ใหญ่
ใครคนหาดใหญ่ครับเนี่ย บ้านเดียวกันครับบ้านเดียวกัน เห็นไหม
สีชาคือแบบ
หวานขนาดไหน
คนหาดใหญ่มีแต่คนหน้าตาดี
เฮ้ยเอ้า
เออไง โอ้ยจัดเลยค่ะ
โอ้
เจอเลย
เจาะเลยครับอันนี้สีถูกต้องมากทำไมทำหน้าไม่มั่นใจหลอกกันเหรอ
<laughs>
จริงๆเป็นคนเชียงใหม่หรือเปล่า
ไม่
นี่เทรนมาแล้วพาไปกินที่หาดใหญ่มาแล้ว
ใช่ คือแบบอร่อยมากปกติไม่ชอบกินชา
นี่ มีขนมครกมีชา
โอ้ ต้อง
40 บาทนะครับมาได้ตลาดเช้าวัดแขกแต่วัดแขกอยู่ฝั่งนู้น
อืม ไม่ถูกต้อง จริง
แก้วเท่าไหร่ครับ
หมูกรอบนี่ถือว่าจุบจิบนะ
ก็จิ๊บ
เอาแก้วหนึ่งครับ
ดูข้นมากอะพี่ปิ้น
ใช่ใช่ใช่
ถั่วปั่นน่ะ
มึงมันแบบถั่วเลยอ่ะแบบมันอันนี้คืออิ่มมาก
ถั่วปั่นโปรตีนแบบ
อิ่มโคตรโคตรแต่พี่ขอโจสิ่งนี้ก่อน
พี่ดูชอบมากอะ
คิวมึงต้องลองว่ะกูถือกล้องให้เลยกูรู้ว่ามึงจะชอบอ่ะรสชาติแบบนี้
อ่ะ โอ้ตัง
ไม่มีใครรู้ใจมึงเท่ากูหรอก
พี่มัด
มันมีเต้าเจี้ยวไงมันแบบแล้วมันแบบกินตอนกินเต้าเจี้ยวตอนเช้ามันเข้ากันดีป่ะ
นี่คือการกินอะไรที่ดูมีประโยชน์ครั้งแรก
ปกติกูกินไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะ
อันนี้ใส่เหรอ
ใส่เพราะรู้ว่าต้องกินกับคนอื่น
<laughs> ไม่ใช่ทางมันไม่ใช่ทางมัน
เวลาเป็นอะไรแบบนี้ชอบให้กิ๊กกินมากเลย
เหมือนกินดีน่า
งวงมั้งงวงเนี่ยในนี้เขาใส่งวง
มันเป็นเอางี้กินปุ๊บมันรู้สึกแบบ
อร่อย
ทั่ว
กินได้
อร่อยไหม
อร่อย
แต่ถ้าเป็นหนูคง
เนี่ย
งาดำ
เพิ่มหวานนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่ถ้าสมมติว่ากินโปรตีนอะกินโปรตีนขวดอะ
ก็หวานหน่อย
ที่เป็นงาดำอะ
เออ
เหมือนกันอันนี้มีเนื้อด้วย
ขายทุกวันป่ะครับ
แต่มัน เพื่อสุขภาพมากๆ
เฉพาะวันพุธใช่ไหมครับเฉพาะวันพุธนะถ้าใครอยากมาตามลองกินขอบคุณนะครับ อ๋อแล้ววันอาทิตย์ขายไหนครับตอนนี้ หยุด แล้ววันเสาร์อะครับ โอ้ไม่ใกล้ผมเลย
โอ้ไปไกลมาก
<laughs> ต้องมาที่นี่อย่างเดียวเลยอย่างนี้ ใช่ครับขนมครกเป็นไงสรุปได้กินยัง
อร่อยกินแล้ว
อุ้ย เขาไหนขอ
ไหนขอกินอันนึง
แต่ถ้าไม่ร้อนแต่ว่ารสชาติหวานอร่อย
ชิมขนมครกหน่อย
กินไปเลยคู่หนึ่งไม่พอหรอกเมื่อกี้เกือบหยิบละ
โอ้
โหนะ กะทิแบบหอมอะ
กะทิเขาแบบ
ดู
นำมันแบบเลยหน้าคนอื่นไปอะ
หน้าตา ดูหน้าขาว
ของไม่
แตงไม่ต้องไกลมากก็ได้
เมื่อกี้มึงมาถ่าย น้องเต็งแบบ กำลังฝึกหัดแบบตะกี้ให้ไปถ่ายอินเสิร์ตพี่คนดีดพินมันเอากล้องไปติ้มเขา
มือใหม่ให้ลองให้ลอง
อร่อยอ่ะ
หอม
อร่อยมาก40 บาทป่ะ
30 บาท
30
30ได้6คู่คู่ละ5 บาท
อุ้ยผลไม้เยอะมากพี่เจนนี่หลับตา
ซึ่งถ้าเป็นเจนนี่อ่ะสมมติว่าข้าวกล่อง25ขนมครก30อ่ะเจนนี่กินอะไร
ผมก็เห็นไหมล่ะ
ก็ต้องขนมครกอยู่แล้ว
อร่อย
กิ๊กปึ๊บ
ไก่หนูประกาศดีนะคะ
อ่ะ mark ไว้นะ
โอเคจดไว้หนึ่ง
ไม่ mark แล้วกูจะกิน
อุ้ย ดูปลาหมึก
เอานมผักกาดครับผม
มันไม่ใช่ปลาหมึกป่ะพี่เจนนี่มันคือ
มันคือขนมผักกาด
ขนมผักกาด
เป็นหนมประกาศค่ะ
ค่ะ
ใส่ถ้วยเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ได้จ้า นี่คือสิ่งที่มึงแบบอด
อ๋อนี่เขาสั่งเหรอคะเท่าไหร่เอ่ย
ไม่ยอมกินมาตลอดสวัสดีครับพี่
นี่ครับคุณมาร์คมาครับ
ฮะ
อุ้ยอ๋ออุ้ยอุ้ย
อุ้ยเคยดูช่องด้วย
แฟนชอบทำไงดี
เหลือกี่ไม้พี่
เหลือประมาณ300กว่าไม้ได้ครับเหมาหมดเลย
300 กว่าไม้ผมเอา 3ไม้
อันนี้ทำคอนเทนต์อะไรครับ
ถ่ายรีวิวตลาดเช้าพี่
ตลาด
อ๋อ
ผมจะไปรีวิวแบบตลาดเช้าทั่วๆเลยพี่กรุงเทพต่างจังหวัด
เดี๋ยววันนี้มาซื้อวัดราคากันอีก
เออ
ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม้10 บาทจ้า
เอ้
ไม้ละ10 บาท
ยเห็นไหมน่ากิน
ผมเอา 5ไม้6ไม้ครับ
หกไม้
6 ไม้จ้ะ
แต่ข้าวเหนียวน่ากินมากเลย
ใส่ไป10 ไม้เลย
โอ้ยพี่ไม่ต้องแถมก็ได้เอาไว้ขายเผื่อคน
ไม่เป็นไรครับไม่เอามาขายนะครับไม่ได้เอามาแจก อย่าตัดของผมไปเยอะนะครับ
น้ำมัน
น้ำมัน
ถ่ายผมเยอะ
พี่ หนูอยากกินน้ำมัน
ผมยืนอยู่ตรงนี้แหละผมไม่ไปไหนแล้ว
น้ำจิ้มด้วยอ่ะ
ถ้าพ่อค้าใส่ทองเนี่ยมีตังค์แต่ถ้าพ่อค้าไม่ยอมใส่อะไรเลยเนี่ยแสดงว่าซุก
เห็นไหม แสดงว่าซุ่ม
ใช่
เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ครับ
นี่
เฮ้ยเอา
ถ้าไปถึงจุดสูงสุดคือจะรับเงินสด เอ้ยอุ้ยของอุ้ยมันเยอะจังอะพี่
อุ้ย อุ้ย
ไม่เป็นไรครับ
อุ้ย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่ไง
นี่ข้าวเหนียวนี่สุดๆเลย
เออนี่เขาชอบมาก
เออ
วัยรุ่น90
เอ้ย
<laughs>
รู้ด้วยอ่ะวัยรุ่น90
เอาเยอะ
พี่คนอื่นเขาทักว่าคนนี้อายุ20 ต้นๆ
หนูอายุเท่าไหร่คะ
20ครับ20
อ้าวเ
เออนี่แหละกลายเป็นข้าวกองถ่ายแน่พี่แล้วเขาทำกองถ่าย100 กว่าคน
ออ
ครับจัดไปเลยครับผมรับออกงานด้วย
ไอ้
อุ้ย
เออ
เนี่ย
จะได้รวยสักที
โอ้
พี่ปิ้น นี่เนี่ยมันคือหมูปิ้งแบบถูกต้องอ่ะ
โอ้ยมันใช่เลย
ร้านนี้มีที่เดียวครับมีเนื้ออย่างเงี้ย
อืม
เนื้อจริง
เนื้อมาก
เฮ้ยนี่รสไม่เหมือนที่อื่นนะ
อันใหญ่ๆเลย
ใช่ครับโบราณ
รสแบบ
อร่อยอ่ะ
รสโบราณจริงเลยแบบโบราณ
ไหนกินกับข้าวเหนียวหน่อย
ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่รุ่นแม่ครับ
โอ้
ประมาณตั้งแต่30 ปี
โห
30 ปีไม้ละบาทเดียว
ไม้ละบาทเดียว สมัยก่อนไม้ละบาทเดียวเองครับ
ใช่ครับ
โอ้ตอนนี้10 บาท30 ปีครับเงินเฟ้อครับอร่อยมากพี่
อร่อยมาก
นี่
ข้าวเหนียวก็นุ่มมากกินกับข้าวเหนียวถูกต้องมาก
เดี๋ยวผมกลับมาซื้อเพิ่มชื่อร้านอะไรนะครับ
ข้าวเหนียวร้อนๆเมหมูปิ้งครับ
อยู่ที่นี่ทุกวัน
ใช่ครับ
โอเคครับ
ขายทุกวันด้วย
ถูกต้อง
สลัดนี้ก็ของพี่
ร้านนี้ของพี่ครับของพี่ผม
ก็คือรวยกันทั้งครอบครัว
จ้า
อุ้ยผลไม้เยอะ
กิ๊กหมูปิ้งนี้คือกูแบบ
จริง
ชื่นชมมึงเลยกูภูมิใจในตัวมึงเลยคือที่นครปฐมก็เป็นโบราณตอนนั้นมันจะเป็นโบราณแบบซีอิ๊วพริกไทย
อืม อืม
แต่อันเนี้ยมันเหมือนมันจะเป็นรสน้ำเคลือบหวานๆแบบ
อืม
คือมันเป็นโบราณทั้งคู่แต่ว่ามันคนละโทน
โอ้ทั้งคนละแบบ
ใช่
อ่ะเนี่ยขนมผักกาด เขาเรียกว่าขนมผักกาดแต่จริงๆมันทำมาจาก
ปลาหมึก ผักกาด อุ้ยกลิ่นเหมือนไชโป๊เลยค่ะ
อะไรวะ
ขนมผักกาดทำมาจากอะไรคะฝากคนดูเมน
มันมาจากแป้งแต่เขาเรียกขนมผักกาดไม่รู้มันเพี้ยนมาจากภาษาจีนหรือว่าอะไร
อุ้ยหลังๆเหมือนจะเป็นไอ้นี่แล้วไหมคะ
ก็เป็นผลไม้
ผลไม้ไหม
แต่เขาไม่ได้จัดโซนนะมันก็ดูแบบ
ค่ะไปเรื่อย
ปะปนกันไปมาดูกันว่าวันนี้เจนนี่จะ
ได้อะไรกลับไปบ้าง
ได้อยู่แล้ว
ได้
ผลไม้
มังคุดเนี่ยน่ากินเนาะ
2,000 years later.
อ่ะหยิบอยากกินก็หยิบมาเร็ว
อันนี้เท่าไหร่คะ10 บาท
อ้าวชิมรับหน้าที่ด้วยไม่ใช่หยิบอย่างเดียว
เออ
อันนี้ไม่มีใครแย่งกูกินหรอกกูรู้
หนูกิน ร้อนอ่ะ
ร้อนอร่อย
มันเป็นไส้อั่วครับ
ไส้อั่วจิ๋ว
เป็นไส้อั่วที่เป็นไส้กรอกคือเห็นไม่ได้
ไส้กรอกหมูเปรี้ยว
เป็นไงไก่
ร้อน
ชิ้นใหญ่นะเนี่ย
ยังกินไม่ได้
เมื่อวานโดนก๋วยเตี๋ยวลวกปากมาครับ
<laughs>
วันนี้ก็ต้องมาเติม อย่าเพิ่งให้ปากพังกันนะขากลับมีอีกเยอะ
อร่อยค่ะ
สุดซอย
ตลาดอยู่ซอยสีลม20นะคะ
นั่นคือสีลม20หรอไม่ใช่
หมายถึงเราอะเริ่มจากสีลม 20
ฝั่งนู้นฝั่งที่เราเริ่ม
มันจะมาทะลุที่
แต่
เราเดินไปถึงป้ายเลยอ่ะเดินทะลุมา มันจะมาที่ซอยประดิษฐ์ซึ่งเป็นถนนอันนี้ถนนอะไรนะพี่ สุรวงศ์ ก็คือเป็นเส้นสุรวงศ์ก็คือคู่ขนานกันเนาะสีลมสุรวงศ์พอเราเดินมาถึง ฝั่งสุดซอยอีกฝั่งหนึ่งก็คนสวยก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็เลยนั่งรอกินของไปเรื่อยๆเฮ้ยตลาดนี้ของกินเยอะมากเลย
โดยการ แล้วราคาไม่แรงนะ
แบบ คือกิ๊กมันเลือกมาชวนมาพี่ก็แบบมันก็คงมีประมาณนึงมั้งเหมือนเคยเห็นผ่านๆตอนขับรถแต่พอมาเดินจริงๆอ่ะ มันแบบมันก็เหมือนตอนพัดพงเนาะ
แต่หนูว่ามันของพัดพงจะเน้นเป็นของหนักๆอันนี้เหมือนจะใหญ่กว่าพัดพงนิดนึง
คือเราไม่ต้องหาว่าเราจะซื้ออะไร
เตรียมท้องมาให้ดีนะคะถ้าจะมาตะลุยกินที่นี่
โดยเฉพาะหมูปิ้งพี่คนนี้แม่งอร่อยจังวะ
หนู
คือมันไม่ได้นุ่มแบบหมูปิ้งที่เราเขา ที่สมัยนี้หมูปิ้งมันมักจะนุ่มใช่ไหม อันเนี้ย แบบได้เคี้ยวอ่ะเป็นเส้นๆ ก็เดี๋ยวเราจะนี่มาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อ
พี่เล็งไว้หลายร้านมาก
นั่งพัก
โอ
มึงเรียก้ขนมอะไร
ไข่หง
ขนมอะไร
ไข่
มาที่ไข่หงมาที่ไข่หง
ไข่
ใช่ไหมจ๊ะ
ไข่หง
เรียกไข่หง
อ่ะเขาไม่ได้เรียกไข่เหี้ยหรอครับคุณลุง
มันมีสองอย่างมีทั้งเหี้ยทั้งหงกันลูก
อ๋อ
อ๋อและฝั่งไหนเหี้ยฝั่งไหนหง
<laughs>
เดี๋ยวลุงหันมาทางนี้
ไอ้นี่เหี้ยดำไอ้นี่เหี้ยขาว
แล้วลูกหันมา อ๋อ
ขายยังไงครับ
เอาไปเลย10 ลูก50 บาทเอง
โอ้ 10ลูกผมกินไม่หมดเลยลุง
รวมทุกอย่าง หมดหลายคนช่วยหน่อย
ลูกละ5เงี้ยเอา10 ลูกเนาะ
รวมให้ลูก
เอา10ลูกครับลุงขายทุกวันไหมครับ
ไม่ค่อยได้มาทุกวันลูกบ้านมันอยู่ไกลนู่นฝั่งธนทางโน้นอ่ะ
โอ้แล้วนี่มายังไงเนี่ยครับ
โอ้
วงเวียนใหญ่หาบมาเรื่อยๆลูก
อ๋อ
โอ้ มาจากวงเวียนใหญ่นะลุง
ครับผม
มันข้ามแม่น้ำมาน่ะ
ข้ามแม่น้ำมาเลย
อ้าวเราเดินทางไหน
อ๋อแล้วเวลาไปขายอยู่ฝั่งนู้นขาย
มันไม่ค่อยมีคน
อ๋อไม่แล้วขายแถวไหนครับเดี๋ยวเผื่อผมบอกคน
ทางนี้คนเยอะโรงงานก็เยอะ
บอกตามคนไปให้อุดหนุน
ตลาดวงเวียนใหญ่อะจ๊ะปกติขาย
ตลาดวงเวียนใหญ่
ตลาดวงเวียนใหญ่
ตรงไหน อ๋อ
ตรงมาริคิง โอเคครับ
ที่ไหน
ไปตามอุดหนุนคุณลุงได้
อุ้ย
อุ้ยนี่ไงคนน้อย
มันโถหมด
อ้าว
หนูไม่เคยเห็นมันโถหน้าตาอย่างนี้นะคะอ้าว
มันโถหายไปแล้ว
มันเขาขายไปแล้วแม่ค้ามันโถหมดแล้วใช่ไหมจ๊ะ
มีค่ะมีค่ะ
มี
อ้าวขอหนึ่งลูก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันแท่งๆเหรอ
โบราณซาลาเปาโบราณเราอยากกินอันนี้ซาลาเปาโบราณ
ไม่ใช่
อ๋อ
อันไงอยู่ในนั้นไงนั่นไง
เออไม่ใช่
เหมือนพวกแบบหลงมาจากที่ไหนไม่รู้แล้วก็แบบตื่นเต้น
ไม่ได้เห็นนาน
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาซาลาเปาโบราณนะครับลูกหนึ่งจ้ะ
ค่ะ
ลูกเท่าไหร่นะจ๊ะเนี่ยซาลาเปาโบราณลูก
ไง
บนโถโบราณ18ค่ะไส้กรอก
18
อ๋อมันโถโบราณ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ไหนแม่มันโถเหมือนกัน
ขายทุกวันไหมครับเนี่ย
ทุกวันพุธค่ะ
ทุกอ๋อขายวันพุธวันเดียวแล้ววันอื่นขายที่ไหนครับ
พรุ่งนี้ขายตลาดนัดศาลาแดงค่ะวันพฤหัส
อ๋อ
อ๋อ
วันศุกร์ขายตรงข้ามสน.ยานนาวา
อ๋อได้ครับพี่ปอยโสดไหมครับ
เอา
ไม่
ไม่โสด
ว้
โสด
แล้ว
จบแล้วไอ้หนุ่ม
า
<laughs> ไอ้พวกหนุ่มๆทางบ้าน
แต่
แต่
คนดูตาม
ต้อง
มาซื้อได้
จริง
<laughs> แต่มาซื้อได้ เนี่ยชอบกินซาลาเปาแบบนี้
รู้ละ
แล้วชอบตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตัวด้วยรู้ตัวอีกทีก็คือชอบกินไปแล้ว
เอาเพิ่ม
อันนี้เหมือนหน้าตาเหมือนเฟอร์ฟู
ไม่เคยกินใช่ไหม
ไม่เคย
กินเข้าไป รสชาติตามมาตรฐานทั่วไปก็คืออร่อยกินง่าย
เขาต้องจิ้มนมข้นไหมปกติ
เท่าไหร่จ๊ะ
ไม่ต้องกินแค่นี้แหละ
เฮ้ย ชิมอันนี้แล้ว
อันนี้คือรสชาติที่พี่กินกันตอนเด็กเหรอมันจืดอ่ะมันจืดอ่ะแล้วต้องจิ้มนมข้นหรือเปล่า
ไม่
ก็แค่นี้
แค่นี้
ขายกี่หม้อวัน โอ้ แล้วเอาหม้อไปซ่อนไว้ไหนอะครับ อ๋อแล้วก็มาตั้งไฟ
เท่าไหร่จ๊ะนี่อันนี้
สี่หม้อนี้ได้กี่ชุดได้จ้ะกี่ชาม
ได้เยอะนะพี่
ทำไมขาย20 บาทเองถูกจัง
โจ๊กเปล่า
ใจดีนะเนี่ย
โจ๊กเปล่า20 บาท
อ๋อถ้าซื้อโจ๊กเปล่าแล้วแอบหยิบไข่ไปก็จบแล้วเนี่ย
ก็โดนทุบ
<laughs> อย่าไปทำนะ <laughs> เขาพูดแล้วแต่ไม่ใช่ว่าทำได้นะอย่าไปทำกันนะ
นี่เพิ่งปรับราคาขึ้นมาเองเหรอคะ
ใช่ปกติ เราขายแค่35นี่ปรับแค่วันที่1
อ๋อ ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องกิ๊กนะครับทำตามความฝันฝันมาอาทิตย์นึงแล้วแหละเพราะมันเล็งอันนี้มา
หนูรีบนอนเลยนะ
ส่วนต้องปังโกะไหมน้อง
ปลาต้องโกะด้วย
ปลาก่อน
โอเค
อุ้ยแล้วก็ฉีก
ใช่พี่ต้องฉีกให้หน่อย
ไม่ฉีกเล็กๆมานี่มา
อ๋อฉีกจิ๋วๆเฮ้ยเดินไม่ได้เดี๋ยวมือเลอะไม่ได้
หนูเลอะแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวมือเลอะ
เออหนูอยากใส่ซอสเพิ่มเลยอ่ะ
ใช่นี่ไง
เราก็อยากให้มันดูแบบ
นี่เอามาทั้งขวด
นี่แหละนี่แหละอังั้นฝากคืนเขาหน่อยถุงเล็กเนี่ยสีใช่ละ สีถูกต้อง
มัน
เนี่ยอร่อยมากทุกคนมากินเร็ว
เนี่ยมันเป็นโจ๊กแบบมันเป็นโจ๊กแบบเม็ดๆอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วดูการหนืดดูความหนืด
อร่อยนะ
อร่อย
ไข่แดง
อุ้ยเขาเอาไข่แดงหนึ่งลูกอ่ะคนเราอ่ะ
ฉันตัดดูไม่เห็นเหรอ
ก็คือคนนี้เขาเป็นหน่วยกินไข่แดง
ใช่
ถ้าเกิดมีผู้ชายคนไหนชอบกินไข่ขาวแล้วไม่กินไข่แดงอะไรเงี้ย
มันแมทนะ
มันแมทมันเป็นมันโรแมนติกอ่ะมันโรแมนติก ลองดูยังไงดีนะ
ข้าวแกงข้าวหลามเราต้องกินข้าวหลามด้วย
ทำไมเขากินข้าวหลามด้วยวะ
อยากกิน
ไม่แล้วตอนมันพูดครั้งแรกก็แบบหันมาแบบอะไรวะข้าวหลามข้าวหลามจริงๆข้าวหลามแบบข้าวหลามเลย สวัสดีครับ ข้าวหลามที่ไหนจ๊ะเนี่ย นครปฐมของนครปฐมเราอุดหนุนครับ ก็คือฝั่งนี้40ใช่ไหมจ๊ะ อันนี้ไม้หน้าเยิ้มๆ
นั่นแหละ
โอเคจ้ะระหว่างกิน set up ข้าวหลามนะครับเมคาโทรมา เมคาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปโรงเรียนแล้วเหรอ
สวัสดีครับคุณครู ไปเลย
ไปรีบไปครับเดี๋ยวสาย
ไปหาแฟนเหรอไหน ไปหาแฟนหรือไปเรียน
มีค่ะมีแฟน
เดินดีๆระวังรถลูก ไป
พี่คะมีแฟน
เดี๋ยวป๊าป๊าทำงานก่อนนะตั้งใจเรียนนะเรียนอะไรวะเด็กอนุบาล โอเค
บ๊ายบาย
bye bye ลูก
ตั้งแต่ EP นี่แล้วอ่ะสวนลุมจำได้ไหมที่มีข้าวหลามไปขายแล้วก็อยากจะกินข้าวหลามตลกมาก
โอ้โหดูมันเลย คนประเภทนี้นะครับ
เอาคราวนี้ไปหมดเลยอ่ะ
มันมาอยู่กับคนที่ชอบกินเหมือนกัน
ที่ดู
อ้าว
แล้วมันล่อไปแล้ว
กินไปเลยคนกินไปเลยคนนี้ให้หมดเลยปะ
ไม่เหลือ ไม่เหลือ ไม่เหลือไม่เหลือเลยจริงๆ
แล้วคือฟักกลางจ้าไม่กินของจ้า
วันนี้เราเห็นข้าวกล่อง25 บาทเยอะมากแต่เราเล็งร้านนี้ไว้ตั้งแต่แรกสัญญากับเขาไว้แล้วเพราะฉะนั้นเราจะกินร้านนี้ หันโอ้โห แบบไม่ต้องจัดแจงไม่มีนี่แสงธรรมชาตินะไม่มีไฟสาด
ไม่เอาแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
A few minutes later.
ระหว่างที่พี่ไปซื้อข้าวกันก็นึกว่ามันทำอะไรนะครับ มันไปต่อแถว ไอ้หนูไปอยู่ในแถวได้ไงลูก เผลอแป๊บเดียวเอง
มันน่ากินนะคะ
โจ๊กต้องต้มให้เละถ้ามันไม่เละมันไม่ใช่โจ๊ก
นี่แหละ
เป็นไง
โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่า กูเนี่ยจะใส่เฟือกหรือเปล่า อันนี้อะไรนะ
อันนี้
อุ้ยกะเพรา
กะเพรา
เอากะเพราก่อนไหม
ไข่ดาวอันนี้ที่บอกว่าถูกๆอ่ะ 25 บาท
อันนี้ 25 บาทที่คุยกับเขาไว้
เป็น 25ที่ให้เยอะมากเลย
จริง
เยอะมาก
มีไข่ดาว
ไข่ดาวปกติก็ซื้อ10 บาทแล้วนี่
ให้8 เต็ม 10เพราะไม่มีผัก
เอ๊ะ นี่
เป็นไง
ใช่เพราะว่ามัน25ความอร่อยมันจะพุ่งขึ้นมาอีกถ้า25แล้วเป็นข้าวกองพี่เจนนี่ก็จะ happy มาก
happy มากแต่เวลาออกกองอ่ะไม่มีเวลามาตลาดแบบนี้อ่ะ เวลาสั่งผ่านตุ๊ดๆอ่ะ
ตุ๊ด
70 บาท
เราไม่ยอมบอกเลยเหรอ
เราไม่ยอมบอกแต่ถ้าเป็นลูกค้าเข้าปุ๊บเราจะพูดสิ่งนั้นออกมา
สั่งผ่านทันเดอร์ครับทันเดอร์ครับ
ทันเดอร์เอ็กเพรสส่งเร็วส่งไวส่งใกล้ส่งไกลมาส่งทันเดอร์เอ็กเพรส
กิ๊ก สิ่งที่มึง โล่งไปต่อคิวเองโดยไม่ได้แบบปรึกษาใครเลย
โอ
มันน่ากิน้นะคะแล้วก็คนเยอะด้วยและหนูก็เลือกหยิบหนังก่อน
เออ
อร่อยอ่ะ
เส้นเขา ดูมีเอกลักษณ์นะ
เหมือนเขาจะทำเองมั้งคะ
คงไม่รู้แต่ว่าเส้นบะหมี่ไม่ปกติดูเป็นเส้นที่แบบลึกล้ำ มันมีความเป็นเป็ด ย่างที่อร่อยเลย
ใช่
น้ำราดเขาโอเค การรีวิวเป็ดย่างนะครับวิธีง่ายๆที่สุดที่คนไทยทำได้คือตั้งโกไว้ที่เป็ดย่างเจ้าที่ดัง
ตุ๊ดตุ๊ด
ที่อยู่ตั้งไว้ตรงนั้น นั่นคือมาตรฐานเป็ดย่างที่อร่อยแล้วก็ดูว่าอันเนี้ยมันอยู่ตรงไหนซึ่งอันเนี้ย สู้ได้ ไม่มีกลิ่นคาวเป็ด
ใช่ไม่มีกลิ่นเลยแล้วก็หนังไม่เหนียว60 บาทธรรมดา
หนังเหนืองดีให้มาเยอะไม่หวง
เขามีข้าวหน้าเป็ดกับบะหมี่เป็ด
ข้าวหน้าเป็ดเขาก็น่าจะเลิศ
น่าจะอร่อย
แต่เป็ดเขาตอนแขวนอยู่มันไม่แดงด้วยนะหนังมันเป็นสีน้ำตาลดำๆมันเหมือนฮ่องกงอ่ะ
เอาไปเลยกิ๊ก
พี่เขารักมึงขนาดไหนไม่ดูดินี่ถ้าเป็นหนังจีนนี่คือซีนนี้คือซีนอารมณ์เลยนะ แล้วส่วนใหญ่ถ้าเป็นหนังแบบเชื่อเฉือนมรดกอะไรเงี้ยไอคนที่โดนให้แดกเนี่ยตายเสมอ
เนี่ยที่ดูมาตลาดเนี้ยของเยอะ
เยอะมาก
แตกต่างเหมือนเยอะกว่าตลาดอื่นนะความหลากหลายอ่ะ
แล้วมันชิดกันมันไม่มีเวลาให้เราตัดสินใจอะไรเลยมันแบบคือเดินเดินไปนิดเดียวก็แบบเจอแต่ของอร่อย
ใช่เจอแต่ของที่แบบอยากซื้อกินอ่ะ
แล้วพี่ๆพ่อค้าแม่ค้าก็เรียกทุกร้านเรียกไม่หยุดเขาไม่ได้เรียกแต่พวกเราด้วยนะเขาเรียกแบบเขาขายของกันสนุกอ่ะ
คึกคักคึกคักไม่เบียดมากไม่แออัดถนนกว้าง
เพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะเบียดกว่านี้แต่ว่าไม่เบียด
นี่มันยังไม่เท่าไหร่เลยปะออฟฟิศแถวนี้มัน10 โมงนะ
เอาเหรอ
นี่เรามาประมาณ6:30ที่เข้าตลาดเดินเข้าไปมันก็จะโล่งๆนี่ขาเราออกมาประมาณ7:30 8 โมง
ก็เริ่มแน่นแล้ว
ก็เริ่มคนเยอะ
เนี่ยตอนนี้เริ่มคนเริ่มไหลๆเข้าไปคิดว่า9 โมงน่าจะพีคสุดก็ใครอยากมาแต่มาแล้วคุ้มเตรียมเงินมาเยอะๆเลยเตรียมกระเพาะว่างๆมาเลยถ้าแบบจะมากินเลยแต่ตลาดแบบนี้กินเลยสนุก
จริง
นี่พวกที่ออฟฟิศสบายแล้วเนี่ยวันนี้เพราะว่าแน่นๆเลย ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยากให้เราไปเยี่ยมตลาดเช้าที่ขายอยู่ก็บอกมาเลยครับพิมพ์มาเดี๋ยวเราจะพยายามไปตามไปให้หมด
แล้ว
มีอะไรดีขายมาเลย น้องกิ๊กจะไปตะลุยสวาปามให้หมด
ซึ่งหนูจะไปกับเขาแล้ว
นอกจากแบบแนะนำตลาดแล้วแนะนำร้านในตลาดนั้นมาด้วยก็ดี
บอกมาเลยเหมือนกิ๊กที่กิ๊กมันไปหามาว่าโจ๊กเนี่ยหมูปิ้งเนี่ยอะไรเงี้ยบอกพวกพี่มาได้เลยโอเค ใครชอบดูตลาดเช้าก็อย่าลืมช่วยกันแชร์กดไลค์ด้วยนะแล้วใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้ sub นะครับก็
sub ด้วยนะคะ
ด้วย
ฝาก sub ด้วย
สำหรับหนุ่มๆที่เข้ามาดูเจนนี่ก็นอกจาก follow IG เจนนี่แล้วก็ sub ช่องด้วยนะจ๊ะหนุ่มๆที่มาดูน้องกิ๊กด้วยนะ
จริงมาดูได้นะคะ
ฝากช่องฝากรายการฝากพวกเราไปด้วยนะครับ
ครับผม
เจอกันใหม่ EP หน้านี่ EP หน้า
EP หน้ามีอยู่แล้วเพราะว่า
เราจะไปตลาดไหน
เราหิว
กัน
แนะนำมาโอเคเจอกันครับ
เจอกันครับต่างจังหวัดไหมคราวหน้า